เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
ไอ้จ๊อบลุย
บ้านนี้ไม่มีคนอยู่ เอ้า นี่ปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ย เขียนป้ายแบบนี้ใครจะไปเชื่อวะเนี่ย
พี่เพชร พี่เพชร โอ้ยพี่เพชรหายไปไหนเนี่ยเฮ้ย
ไอ้โง่
พี่เพชร
ดูนี่
โอ้โห พี่เพชรป้ายนี้ได้ผล ติดปุ๊บหลอกคนได้ปั๊บเจ๋งจริงพี่
สุดยอดมากเยี่ยมไอเดียแจ่มเฮ้ยมาแล้วปิดฝาเร็วเอาไปเร็วปิดฝาให้ดู
เฮ้ย เอา นะ ก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละเขามีแต่หนีผีลงตุ่มไอ้นี่หนีหนี้ลงตุ่มแล้วใครมันจะไปเชื่อ
เฮ้ยคนดูให้ทั่ว เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวพี่บ้านนี้ไม่มีคนอยู่นี่
เออ ไม่มีคนอยู่จริงด้วย เฮ้ย ไปหาตัวมันให้เจอ ลากมาตื้บให้เข็ด
ได้เลยพี่
นี่หงุดหงิดแบบนี้ระบายอารมณ์หน่อยมา
มันคิดจะหนีหนี้งั้นเหรอ โอ้ย อย่าให้กูเจอนะมึง กูจะเล่นให้เละเลย ไปเว้ย
เพชร ลงไปแล้วเพชร เพชร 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 เพชร
เผลอเป็นลมไป
เฮ้ยพี่เพชรพี่เพชรลงมาพี่เพชรจะไปไหนพี่เพชรพี่เพชร
เฮ้ย เบาๆก็ได้แค่นี้หูก็จะหนวกอยู่แล้ว เอามาเร็ว
ลงมาทำอะไรกันครับ ทำไมดูเดี้ยงๆขนาดนี้ครับเป็นไรครับเนี่ย
ไม่มีอะไร
เขาหนีหนี้ไปลงในตุ่มแล้วก็โดนตีอะสิ
เป็นไรป่ะครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เลยนะ
ไอ้เปิ้ล
เฮ้ยคุณพลอยใส
เฮ้ยใคร
ไอ้เปิ้ล
เฮ้ย
ไอ้เปิ้ล
โอ้ย
ไอ้เปิ้ล
โอ้โห
เป็นอะไรเนี่ย
โอ้ย
ทำไมโสมแบบนี้
เฮ้ย
ใครทำอะไรแก ใครทำแกบอกมา
โอ้ยแน่ ไม่มีใครทำอะไรฉันทั้งนั้นน่ะ แต่ฉันวิ่งหนีมันไปอ่ะดันตกท่อหัวฟาดกับพื้นขาก็แพลงด้วยโอ้
อ๋อที่แท้ก็ตกพ่อเฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อย
ใครยังชั่วอะไรเราวันนี้รอดแต่พรุ่งนี้ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า น่าสงสารจริงๆเลยอะผู้หญิงตัวเล็กๆที่มีพี่ชายแล้วๆอย่างฉันเนี่ย
เปิด
ไม่ต้องมายุ่ง
มาช่วยนะช่วยนะช่วย
ไม่ต้องมายุ่งเลย
มาโอ
เป็นไงพีมะเห็นแล้วใช่ไหม พอสายน่าสงสารขนาดไหนไม่เกี่ยวข้องด้วยเลยแต่ต้องมาเจ็บตัวด้วยแบบนี้เพราะนายเลยนายไม่ควบคุมลูกน้องให้ดี
อ๋อ เปล่านะพวกนั้นไม่ใช่คนของฉันสักหน่อยมันมาจากไหนกันก็ไม่รู้ เรื่อง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะฉันก็ไม่ได้สงสารคุณพลอยใสสักนิดเดียวเลย
จริงเหรอ
เฉย
จริงเหรอ
จริง
คุณพี่ขาทำสีชมพูเป็นปล่อยๆคิดเท่าไหร่คะ อ๋อ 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 คุณอาคะ พี่เขาเป็นอะไรอะคะถามอะไรก็ไม่ตอบอะเชิดใส่หนูอะค่ะ
แต่เรียกอาก็เกินไปพี่ชื่อว่าจนาธานกวงสื่อเรียกพี่ว่านาธานแต่ชาวบ้านเรียกว่ากวง เป็นไรนะรวม ลูกค้าพูดด้วยทำหญิงไม่คุยด้วยหญิงนักไปยีหัวตัวเองอยู่บ้านสิไว้แหมไม่สวยเหยินแล้วยังมาหญิงถุย
เขาบอกว่าสวยนี่แหละสวยแล้วเราเป็น
โอ้โหพายุน้ำลายเต็มหน้าผ้ามากั้นให้กวงเดี๋ยวนี้เลยมึง
มันไม่มาดัดฟันมันใหม่มันได้ควบคุมไม่ได้ไง
โอ้ย ไอ้นี่ถ้าจะเอาไม่อยู่แล้วมึงต้องเอาหน้ากากประดาน้ำละมั้งเนี่ยไม่ต้องพูดได้แล้วชัดอัพ
คนไม่พูดก็จะให้พูด คนพูดก็จะให้หยุดพูด มองนี่ทำอยู่ที่ไหน นี่หรือมังคุด ไฟ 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 อยากมาอยู่ใต้ฝุ่นนะเหม็นมาก
เหม็นเฉยๆไม่พอได้ดูดิเต็มแฉะล้างกวงไปหมดแล้ว
เหม็นมาก
ไร้น้ำใจ พอมีเรื่องก็หายไปหมดไอ้พวกไม่ดีไอ้พวกทรยศ
เฮ้ยพี่พวกมากันแล้ว
คือฉันก็มาพูดถึงไอ้จัด ไอ้นี่นี่จะปั้นเหนียวเลย
โถ่ เก่งแต่ข้างหลังเอ้ยรับหลัง
หุบปากไปเลย คิดแล้วโมโหเหลือเกินไม่รู้จักรับผิดชอบกันสักบ้าง
ทำเป็นพูดดีแล้วที่นายอ่ะไปชวนให้คนอื่นเขาติดหนี้ติดสินเนี่ยคิดบ้างไหมว่าเขาจะเดือดร้อน
เอ๊ะ แต่มาคิดดูแล้ว มันน่าจะเป็นกรรมของฉันมากกว่าที่ไปชวนพวกเขากู้เงินน่ะ
อ้าวเฮ้ย ทำไมยอมรับง่ายๆงั้นน่ะนี่ไม่ใช่สันดานไม่ใช่นิสัยพี่เนี่ย
อ้าวก็หวังจะไปเอาค่าคอมไง เฮ้อไม่น่าเลยเรา อยากจะขออโหสิเขาจังเลย
พูดเหมือนอยากลาตายเลย แต่อาจตายจริงก็ได้นะเพราะไอ้เหี้ยไม่ปล่อยนายไว้แน่
ไอ้จัด
นะ
ไอ้พวกเหี้ยม มันคงฆ่าเราแน่
ก็ดีเหมือนกันจะได้ตายก่อนปี 2012 อ่ะจะไม่ถูกน้ำท่วมไง
นี่สำนึกอย่างเดียวไม่ได้นะต้องหาวิธีการแก้ไขด้วยเรื่องนี้จะแก้ไขยังไง
พี่เพชรคนดีชอบแก้ไขแล้วพี่จะแก้ไขเรื่องนี้ได้ยังไง
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เรื่องนั้นน่ะ ฉันแก้ไขแน่
ฮะ
แต่ตอนนี้คิดไม่ออก
เอ้ย โอ้โหนี่มันแก้ตัวเนี่ย คนแบบนี้เขาเรียกอะไร
อ๋อก็คนจันทร์ อังคารพุธพฤหัส เดี๋ยวมันก็หาวิธีแก้ได้เองแหละไม่ต้องยุ่งหรอก
แต่ผมมีวิธีนะครับ
จะทำยังไงว้าย นี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปอะไรอีกอะ
พี่เพชรก็แค่ไปตามเป็นคนที่กู้เงินพี่เพชรไปเนี่ยมารับผิดชอบทั้งหมดเลยแค่นี้จบเรื่องแล้ว
ไม่ดีหรอกพี่มะ พี่อะไม่ดีเองพี่รับผิดชอบคนเดียวดีกว่า
โอ้ยอย่างนี้ก็เซ็งเลยสิครับไอ้ที่ผมนี่อุตส่าห์ไปสืบรู้มาว่าพวกเขาทั้งหมดเนี่ยเช่าบ้านอยู่ที่บ้านเช่าท้ายซอยเนี่ยมันก็ พี่เพชรมาทำอย่างนี้กับที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจนะ พี่เพชร
มันไปตั้งแต่นายพูดว่าบ้านเช่าท้ายซอยแล้ว นาย
นายด้วย
เป็นเรื่องแน่ เดี๋ยวได้นายเพิ่ม นี่เลยครับทางนี้เลยครับพี่เพชรพี่จอร์จครับนี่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 บ้านหลังนี้เลย
โอ้ยเนี่ยบุกเข้าไปเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราจะโดนจับข้อหาบุกลุก
ไม่แก้
โอ้โหบุกลุกแก้ให้หน่อยก็ไม่แก้
เฮ้ยเอางี้ เราเอาดีทีฉีดมันเข้าไปเลยนะเดี๋ยวไล่พวกมันออกมาเอง
ไม่ใช่ปลวก เข้าสารเสกดีกว่าเคลื่องไปให้สุดแรงเกิด
ไม่ใช่ผี เอางี้ดีกว่าเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก ดูส้วมนะครับดูส้วม
ไม่ได้เรื่อง
เอางี้ดีกว่าไฟไหม้ครับไฟไหม้นี่เร็วนี่เร็วไฟไหม้ไฟไหม้ เฮ้ยเฮ้ย ไปไหน
ไฟไหม้ไฟไหม้
หลอกคนข้างในไม่ได้หลอกพี่โอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยหลักมาเลยหลักเลยแต่เข้ามาลงเข้ามาดักเข้ามาดักเข้ามาดักเข้ามา ดักเข้ามาโอ้โหนี่จับเองจับ เองจับเอง มาเลย
เรียบร้อย ตอนนี้ฉันจับตัวผัวมันไว้ได้แล้ว
ส่วนฉันก็จับตัวเมียมันได้แล้ว
ไอ้เยี่ยม
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันทุกคนก็ดีแล้ว ชำระค่างวดมาให้ฉันซะ
นี่ไงครับลูกพี่ครับพวกเราได้ทำการจับตัวพวกมันมาให้พวกพี่แล้วครับพวกเราขอตัวก่อนครับ
เฮ้ย พวกมึงนี่แหละตัวดี หนีไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น จนกว่ามึงจะนำเงินมาคืนให้กูครบทุกคน ไม่งั้น ตาย
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ